กราบสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับบทวิเคราะห์บอลกับทีมงาน Duballclub กันเป็นประจำกันอีกเช่นเคย และสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันพุธที่ 19 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2565 กับศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกแมตช์ตกค้าง ระหว่างแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดพบกับราชันมังกรราชบุรี FC ที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตในเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ด้านสถิติการพบกันมา 6 นัดหลังแบงค็อกยูไนเต็ดชนะ 3 ราชบุรี FC ชนะ 1 เสมอกัน 2 สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกม ด้านเจ้าบ้านแบงค็อกยูไนเต็ดทีมอันดับ 3 ของกุนซือออเรลิโอวิทมา หลังเกมล่าสุดบุกชนะชลบุรี FC ไป 1-0 หยุดสถิติไร้พ่าย 7 นัดติดของฉลามชลได้สำเร็จ ทำให้ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 ส่วนสภาพทีมเกมนี้ยังหมดสิทธิ์ใช้งานเอเวอร์ตันกอนคันเวส มามูดดาฮัดดา และชนานันท์ป้อมบุภาที่ยังพักรักษาตัวกันอยู่ ขณะที่แผนการเล่นยังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากแมตช์ที่เลื่อนมาในระบบ 4-2-3-1 โดยผู้รักษาประตูเป็นไมเคิลฟันเคสกาลงเฝ้า เกมรับ 4 ใช้ทิสตองโด สุพันธ์ทองสง พุทธินันท์วรรณศรีและพิรพัฒน์โนชัยยา 2 มิดฟิลด์รับวางทศวรรษลิ้มวันเสถียรกับทิติพันธ์พ่วงจันทร์คอยปักหลักในแดนกลาง และใช้ 3 มิดฟิลด์ลุกชยวัฒน์ศรีนาวงศ์เฮเบอร์ตี้เฟร์นันเดสกับลุงรัฐภูมิจันทึกปั่นเกมลุกสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าวันเดอร์หลุยที่จะลงออกล่าตะข่ายในแดนหน้า ส่วนความพร้อมทีมเยือนราชบุรี FC ทีมอันดับ 5 ของกุนซือชาบี้โมโลหลังเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเชียงรายยูไนเต็ดไป 1-1 ทำให้ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนสภาพทีมเกมนี้ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบน ขุมกำลังหลักชุดเดิมทั้งหมดพร้อมลงสนามในระบบ 4-2-3-1 โดยผู้รักษาประตูเป็นกำพลปฐมอัคกุลลงเฝ้า แนวรับ 4 ใช้ราฟาเอลแจนเซ่น ปวีตันทัตเตมี ปาร์คชุนยอง และจิรวัฒน์ทองแสงพาว 2 มิดฟิลด์รับวางกฤษณานนท์ศรีสุวรรณกับปฐมชัยเสือสกุลคอยปักหลังในแดนกลาง และให้ 3 มิดฟิลด์ลุกสิทธิโชคกันหนู จักรพันธ์แก้วพรม กับอัลวินฟอร์เตสคอยปั่นเกมลุกสนับสนุนกองหน้าแดนแรกที่จะลงออกล่าสกอร์ในแดนหน้า ทัศนะก่อนเกมคู่นี้สำหรับเจ้าบ้านแข้งเทพแบงคอกผลงานยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องไม่แพ้มาแล้ว 8 นัดติด ชนะไปถึง 6 นัดพร้อมเก็บคลีนชีทได้ทุกนัด ส่วนทีมเยือนราชันมังกรราชบุรีก็ทำผลงานได้ดีเช่นกัน แพ้แค่นัดเดียวจาก 8 นัดหลังสุดและชนะไปถึง 5 นัด อย่างไรก็ตามเกมนี้จะทำการแข่งขันต่อจากเดิมตั้งแต่นาทีที่ 53 สกอร์ 0-0 และให้คงรายชื่อนักกีฬาผลต่างประตูการคาดโทษการไล่ออกไว้ตามเดิมทั้งหมดซึ่งเกมก่อนหน้านี้เจ้าถิ่นแข้งเทพดูเหนือกว่าเล็กน้อยหลังเป็นฝ่ายครองบอลได้มากกว่า แต่ทว่าเกมรับของทีมเยือนราชันมังกรเองก็เล่นได้อย่างมีวินัยเหนียวแน่น ก่อนที่ฝนจะตกลงมาอย่างหนักจนเลื่อนมาแข่งกันในวันนี้ มาเกมนี้ยังมองว่าแบงคอกยังคงเหนือกว่าทั้งด้านศักยภาพทีมและตัวนักเตะ อีกทั้งการได้ลงเล่นในบ้านน่าจะได้แรงกระตุ้นในการบุกทำสกอร์ได้ไม่ยาก ส่วนทีมเยือนราชบุรีคงสู้สุดใจแต่น่าจะยืนระยะไม่ไหวดูแล้วคงแพ้ไปแบบเฉียวเฉียบฉะนั้นเกมนี้มั่นใจเจ้าบ้านแบงคอกจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะผู้มาเยือนราชันมังกรไปในที่สุด ผลสกอร์ที่คาดไว้แบงค็อกยูไนเต็ดชนะ 1-0 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ถ้าผิดพลาดหรือตกหล่นไปต้องขออภัยทุกท่านมาด้วย อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ